อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องผีปอบในร่างคน คืนฝนตกหนักในหมู่บ้านริมแม่น้ำ ฟ้าผ่าส่องเห็นชายชราผมขาวโพลน ก้าวขึ้นจากแพไม้เก่า ผิวซีดขาวเรืองแสง ร่างกายแข็งแรงเกินวัย ชาวบ้านมองเขาด้วยความสงสัย บางคนกระซิบว่าเขาไม่ใช่คนจากที่นี่ แต่ก็ชวนเขามาพักด้วยความเป็นมิตร คืนแรกอากาศเย็นเยือกผิดปกติ ไม่กี่วันต่อมา หญิงสาว3คนตายเงียบๆ ไม่มีรอยแผล ไม่มีสาเหตุ ก่อนตาย พวกเธอเล่าว่าได้ยินลมหายใจแผ่วๆในความมืด และฝันเห็นเขายืนมองจากปลายเตียง ตาแดงก่ำ ชาวบ้านเรียกเขาว่า ตาพวง และเชื่อว่าเขาคือผีปอบ มีไม่ใช่แค่เรื่องเล่าครับ แต่เป็นเรื่องของผีปอบตนแรก ที่ถูกจารึกไว้จริงในประวัติศาสตร์ไทย สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนตี 3จะพาเพื่อนๆไปพบกับรากเหง้าแห่งความลี้ลับของผีปอบ ที่ไม่มีใครหยิบยกมาพูดกันมากนัก ตัวผมเองคิดว่าปอบเป็นผีที่แตกต่างจากผีชนิดอื่นอย่างชัดเจน มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ กระสืออาจลอยหัวกับไส้มาหลอกตอนคืนเดือนมืด ผีตายโหงอาจโผล่ข้างทาง แต่ปอบต่างออกไปครับ มันไม่ใช่ผีที่คุณเห็นแล้วชี้ได้ว่านี่คือผี มันซ่อนอยู่ในร่างคน อยู่ในเพื่อนบ้านที่คุณทักทายทุกวัน หรือแม้แต่คนในครอบครัว ปอบไม่ใช่แค่ผีที่มาหลอก แต่คือคำสาปที่ฝังอยู่ในร่างมนุษย์ มันฉลาด มันร้ายกาจ และมันอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ถ้าคุณได้ยินลมหายใจแผ่วๆใกล้หู แต่ไม่มีใครในห้อง หรือตื่นมาเจอกลิ่นเน่าจางๆ โดยไม่มีที่มา อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นแหละครับ ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า ปอบกำลังอยู่ใกล้ๆ แล้วปอบมันมาจากไหนกันแน่ ในตำนานผีไทย โดยอาจารย์เทวันวรรณรักษ์ เล่าไว้แบบนี้ครับ มันเริ่มจากคนที่ฝึกไสยศาสตร์หรือมนต์ดำเกินขอบเขต ชาวบ้านสมัยอยุธยาเชื่อว่า ผู้ที่อยากได้พลังเหนือธรรมชาติ อย่างวิชาคงกระพันหรือการเรียกวิญญาณ มักถูกพลังร้ายนั้นครอบงำ พวกเขาตายไปพร้อมความโลภและวิญญาณไม่ยอมจากไปไหน ติดอยู่ในร่างนั้น จนคนเหล่านั้นกลายเป็นปอบ ที่ต้องหาร่างใหม่ให้สิงต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในตำนานไทยเท่านั้นครับ จดหมายเหตุของลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่มาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์บันทึกไว้ว่า ชาวสยามมีพิธีกรรมลึกลับ ที่เรียกวิญญาณจากที่มืด ถ้าควบคุมไม่ได้ พลังนั้นจะกลายเป็นภัย นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของปอบที่มีมากว่า 300 ปี ถือเป็นหนึ่งในผีที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยก็ว่าได้ แล้วเวลาก็ผ่านไป จนมาถึงความเชื่อของผีปอบในภาคอีสาน ความเชื่อนี้ฝังจนอย่างรากลึกจนอยู่ในวิถีชาวบ้านของคนบางพื้นที่ในสมัยก่อน ชาวบ้านแถวนครพนม เล่ามานานว่า หมอผีบางคนเคยทำพิธีต้องห้ามเพื่อเพิ่มพลัง พวกเขาเรียกวิญญาณร้ายมาเสริมตัวเอง แต่ถ้าพลาดร่างกายจะถูกยึด มีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านหนึ่ง หมอผีคนหนึ่งตายไปหลังทำพิธีไม่กี่วัน แต่ไม่นาน ชาวบ้านเริ่มเห็นเขากลับมาเดินตอนกลางคืน ตาแดงก่ำ ตัวซีดขาว คืนนั้นกลิ่นเน่าลอยมาจากบ้านเขา และคนในครอบครัวเริ่มป่วยหนัก ไม่กี่วัน ทุกคนตายเงียบๆ เหลือแค่ร่างที่ไร้ชีวิต ชาวบ้านบอกว่าปอบดูดพลังชีวิต ไปจนหมดแม้กันนอแฮนทวิญญาณ ความเชื่อนี้มีหลายพื้นที่มาก ภาคเหนือก็เช่นกัน ในคัมภีร์ใบลานเก่าที่พบในวัดล้านนา บันทึกถึงคนที่ฝึกวิชาคงกระพันแต่ตายกระทันหันก้อนปลดปล่อยพลัง วิญญาณของพวกเขาติดอยู่ในร่าง จนกลายเป็นปอบ มีเรื่องเล่าหนึ่งจากเชียงใหม่ หมู่บ้านหนึ่งพบเด็กชาย เปลี่ยนไปหลังพ่อตาย กลางวันเขายังช่วยงานในบ้าน แต่คืนหนึ่งชาวบ้านเห็นเขาลุกจากที่นอน เดินไปนั่งนิ่งหน้าบ้าน ตาแดงก่ำมองไปในความมืด แม่ของเขาคิดว่าเด็กฝันร้าย เลยไม่สนใจ แต่คืนต่อมา มีคนเห็นแสงเขียวลอยจากตัวเขา เสียงหายใจแผ่วๆดังในความเงียบ เขาไม่ตอบเมื่อถูกเรียก ไม่กี่สัปดาห์ แม่ของเขาตายอย่างไม่มีสาเหตุ ก่อนตายแม่ของเด็กคุยกับคนรู้จักว่า ช่วงนี้นางฝันร้ายทุกคืน ชาวบ้านเชื่อว่าปอบจากพ่อย้ายมาสิงลูก และกำลังหาคนต่อไป และเรื่องที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังตอนต้นเรื่อง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุตรดิตถ์สมัยรัชกาลที่ 5 ในหนังสือวชิรญาณวิเศษ ได้บันทึกเรื่องตาพวงไว้ชัดเจนครับ ชายชราที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน เขาเข้ามาในหมู่บ้านแล้วคนเริ่มตาย ชาวบ้านเล่าว่าก่อนตาย เหยื่อได้ยินลมหายใจในความเงียบ บางคนฝันถึงเขายืนจ้องจากปลายเตียง ตาแดงไม่พูดอะไร ความตายลามไปทั่วหมู่บ้าน จนชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว แต่เพราะเป็นหนังสือที่ชนชั้นสูงถึงจะได้อ่านเท่านั้น เรื่องของปอบตะพวงจึงไม่มีใครรู้มากนัก คนในสมัยก่อนนี่เจออะไรหลอนๆกันเยอะครับ อย่างเรื่องเล่านี้ก็เช่นกัน เป็นเรื่องเล่าที่เห็นปอบกับตาทีเดียว เรื่องนี้เล่าจากบ้านน้ำเกียนอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ในช่วงพ.ศ. 2510 มีชาวบ้านเล่าถึงหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่านางคำ นางคำเนี้ยป่วยหนักแล้วเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ หลังจากนั้นชาวบ้านเริ่มเห็นเงาคนเดินไปมาใกล้บ้านของเธอตอนดึก พร้อมกลิ่นเน่าจางๆ คืนหนึ่ง ชายหนุ่มที่กลับจากทุ่งนา เห็นนางคำยืนอยู่ใต้ต้นมะขามริมทาง เธอหันมามองด้วยตาแดงฉานและยิ้มแปลกๆ เขาตกใจจนวิ่งกลับบ้าน หลังจากนั้นเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบข้างหูทุกคืน จนต้องย้ายออกจากหมู่บ้าน ชาวบ้านเชื่อว่านางคำถูกปอบสิงก่อนตาย และวิญญาณของเธอกลายเป็นปอบที่ออกหากินในหมู่บ้านครับ นี่แหละครับปอบ มันไม่ใช่แค่ผีที่มาหลอกแล้วหายไป แต่มันคือคำสาปที่ฝังอยู่ในร่างมนุษย์ มันฉลาด มันซ่อนตัว และมันไม่หยุดที่คนเดียว ชาวบ้านกลัวมันมากกว่าผีทุกตัว เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าใครคือปอบจนกว่ามันจะลงมือ ถ้าคืนหนึ่ง คุณได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆใกล้หู แต่ไม่มีใครในห้อง หรือเห็นคนในบ้านยืนนิ่งในความมืด ตาแดงก่ำ คุณจะทำยังไงครับ